ທ່ານ ທະນົງສິນ ກັນລະຍາ ຜູ້ສະໝັກເລືອກຕັ້ງນ້ຳເບີ ເຈັດ ໄດ້ສະແດງຄວາມຄິດເຫັນຜ່ານສື່ມວນຊົນ ໃນໂອກາດລົງເຄື່ອນໄຫວໂຄສະນາຫາສຽງຢູ່ເມືອງໄຊບົວທອງ ໃນວັນທີ ສິບຫ້າ ກຸມພາ ສອງພັນຊາວເອັດ ໂດຍທ່ານໄດ້ກ່າວສະແດງຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈ ແລະ ພາກພູມໃຈທີ່ເປັນຜູ້ຖືກເລືອກຈາກຕົວແທນຂອງສະພາການຄ້າ ແລະ ອຸດສາຫະກຳ ແລະ ມອບຄວາມໄວ້ວາງໃຈໃຫ້ເປັນຜູ້ລົງສະໝັກຮັບເລືອກຕັ້ງໃນຄັ້ງນີ້ ແລະ ຄຳຄິດເຫັນບາງຕອນ ທ່ານຍັງໄດ້ກ່າວຕື່ມອີກວ່າ
คือในฐานะที่เป็นผู้สมัครเนาะข้าพเจ้าก็ได้มี
ที่ได้ใช้บริการท่านเป็นประจำ ผ่านมา
ตั้งแต่ ครั้งครั้งแรกที่ได้ถูก
ข้าพเจ้าทั้งตางหน้าให้ทางการ
ถามด้วยหน่วยพักของสภาการค้าและ
แขวง ตางหน้าให้น้องกรรมกรทุกหมด
อุตสาหกรรมแห่งชาติลาวผู้ที่ส่งรายชื่อเฮาเข้ามานี่เนาะ
ขอ อภัย
เฮาก็ได้ตัดสินใจที่ว่า
ในความบ่สะดวกในการนำแผ่นไฟฟ้า
จะต้อง เฮ็ดแท้เนาะถ้าว่าเฮาสมัครมาแล้วเฮาจะบ่ให้เสีย
เป็นไฟตกไฟมอด และปัญหาอื่น
โอกาสและเสียความเชื่อมั่นของ
ที่บ่สามารถตอบสนองได้
อ่าโดยเฉพาะตอนนี้ก็เฮาก็เป็นผู้สมัครในเขตสิบสองเนาะ
ต่อเข้ามา ให้ทันเวลาให้ทัน สภาพการ
เฮามีความตั้งใจสูง
อันนี้ข้าพเจ้าขอ
ด้วยสติปัญญาด้วย
ขอโทษหลายๆและ
ความรู้ต่างๆและประสบการณ์เนาะในการ
ในการการต่อไป
บริหารในการร่วมมือกับหลายภาคส่วนนี้
พวกเขานั้นมีแผนการ
เฮ็ดแนวใดให้ชีวิตการเป็นอยู่
เฮ็ดให้การบริการพวกเขานี้ไวขึ้น
ของ ประชาชนอยู่บ้าน
มีความรับประกันขึ้น
ที่เฮาได้ไปเห็นเนาะ
และเพียงพอ
อยู่เมืองที่เฮาได้ไป
อันนั้นมันหน้าที่
ลงพื้นลงลงนี้แล้วก็
แทนพวกเขา
ในแขวงเฮาโดยเฉพาะ
จะจัดตั้งปฏิบัติ
อันน่ะเฮ็ดได้ใดเพื่อว่าให้สามารถดึงเอาท่าแฮง
เพราะ นักธุรกิจไฟฟ้าลาว
ของบ้านของเมืองเหล่านั้นเนาะ
เป็นนักธุรกิจหนึ่ง
ที่มีความแตกต่างกันเนาะแต่มีความ
หนึ่ง ที่
มีความสุขมีความอบอุ่นนี้
ตอบสนองนโยบายของพรรค
ให้ดีขึ้นเนาะและข้าพเจ้าคิดว่าอีกอันหนึ่งตัวแทนของภาคธุรกิจ
คือบ่มีแล้วบ่ สำรวจเก็บข้อมูลแล้วบ่
มันสำคัญหลายที่เขาจะต้องได้เฮ็ดให้มัน
ถ้ามีแล้ว เขาก็จะได้เสนอในขั้นต่อไปเนาะเพราะว่า
บทบาทของเขาให้ดีที่สุดเพราะว่าธุรกิจที่ลงมาเป็นผู้สมัครสส
บรรดาแผนเป็นต่างๆนี่ต้องได้มีแบบ
บ่มีหลาย แต่เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสแบบซี่เขาต้องแสดงสุดฝีมือสุดความสามารถ
การวางแผน แล้วเสนอถึงถึง ขออนุมัติ
เพื่อให้ประชาชนบ่แม่นเพียงแต่แขวงคำม่วนแต่ทั่วประเทศ
เพื่อก่อสร้าง แต่ปัญหาดังกล่าวนี้
ได้เห็นว่านักธุรกิจ
ที่บ้านเราเสนอนี้
ก็สามารถเป็นสสสที่ดีได้
มันบ่แม่นแต่ว่าขอบเขตของเขา
รับใช้ประชาชนของเขตของบ้านของเมือง
เพราะว่าการเจริญเติบโตของประชากร
ที่เขา รับผิดชอบ
ของเมืองของบ้าน
เป็นตัวแทนที่แท้จริงและก็
เริ่ม
สามารถเชื่อมซึมนโยบายภาครัฐที่มีออกมาเป็นระยะโดยเฉพาะ
หลายขึ้น ใหญ่โตเติบโตขึ้นมาเป็นเบ้าเป็นสาวแต่งงาน
ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมในยุคใหม่ และโดยเฉพาะในการแก้ไขปัญหา
สร้างครอบครัวแล้วก็ย้ายเฮือน เฮือน
ความยุ่งยากที่เกิดจากโควิด
เป็นให้ เกิดชุมชนใหม่ขึ้นเลย
บ่ว่าทางด้านเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นปัญหาไฟฟ้านี่เป็นปัญหาที่ว่า
ด้านสาธารณหรือด้านสังคม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแสดงสิทธิ์อันนาประชาธิปไตยของตนนั้นอันนั้นแม่นผู้ที่สำคัญที่สุด
งาน ก่อนบัตรตั้ง หรือว่า